สวัสดีค่ะครูชื่อครูสิริกัญญาอินหันนะคะสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ม3ค่ะวันนี้ครูก็จะพานักเรียนเรียนเรื่องการแก้สมการการแก้สมการสมบัติการบวกลบและสมบัติการคูณซึ่งภาบที่แล้วครูเคยสอนเรื่องสมบัติการบวกแบบแยกไปแล้วใช่ไหมคะและสมบัติการคูณให้นักเรียนดูไปแล้ววันนี้ ให้นักเรียนมาทราบจุดประสงค์กันก่อนนะคะเมื่อน,นักเรียนเรียนจบคาบนี้แล้วนักเรียนจะสามารถแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวโดยใช้สมบัติการบวกลบและสมบัติการคูณได้ค่ะการแก้สมการสมบัติการบวกลบและสมบัติการคูณตัวอย่างข้อที่1จงแก้สมการ 5y าวาบวก4เท่ากับ29 จงแก้สมก,การซึ่งค่าที่แล้วกูคเคยบอกนักเรียนไปแล้วใช่ไหมคะแก้สมก,การหมายความว่าย้ายค่าหาค่าตัวแปรที่เราไม่ทราบค่าซึ่งข้อนี้ตัวแปรที่เราไม่ทราบค่าคือ y ใช่ไหมคะแสดงว่าตัวไหนที่ไม่ใช่ y เนี่ยเราก็ย้ายไปด้านขวามือให้หมดใช่ไหมคะอันนี้มาเริ่มทำกันเลยค่ะวิธีทำ 5y บวก4เท่ากับ29 นักเรียนคิดว่านักเรียนจะย้ายตัวไหนก่อนดีคะเราก็ต้องย้ายสี่ก่อนใช่ไหมคะเพราะว่าสี่เนี่ยมันง่ายที่สุดแล้วเพราะสี่มันไม่ติดตัวแปรเราเลยจําเป็นต้องย้ายสี่ก่อนคะ่ะเพราะว่าง่ายและสะดวกให้นักเรียนทําทีละขั้นตอนนะคะค่อยๆย้ายทีละตัวคราวนี้ครูเคยแจ้งไปตั้งแต่คาบที่แล้วถ้าเป็นการบวก ให้ดูหน้าสัมประสิทธิ์หน้าเลขสี่ใช่ไหมคะหน้าสัมประสิทธิ์เลขสี่เป็นบวกเครื่องหมายเป็นบวกแสดงว่าย้ายไปก็ต้องไปเป็นลบใช่ไหมคะหน้าเลขสี่เป็นบวกย้ายข้างต้องไปเป็นลบสี่คราวนี้ฝั่งซ้ายมือก็เหลือแค่ห้าวายเพราะว่าเราย้ายเลขสี่ไปแล้วเหลือห้าวายเท่ากับยี่สิบเก้าลบสี่ซึ่งยี่สิบเก้าลบสี่ก็เหลือเท่าไหร่คะนะักเรียนเหลือยี่สิบห้าใช่ไหมคะ ่ต่อมาต่อมาเราก็ต้องย้ายเลขค่าใช่ไหมคะนะักเรียนเลขค่าซึ่งมันคูณอยู่ย้ายไปก็ต้องไปทําอะไรคะอ่าย้ายไปก็ต้องไปหารดังนั้น y ก็เท่ากับ25ห้าหาร5ก็เหลือเท่าไหร่นะคะนะักเรียน25หาร5ก็เหลือ5ใช่ไหมคะแสดงว่า ดันงนั้น 5y บวก4เท่ากับ2 9ก็คือ5นั่นเองต่อมาตัวอย่างข้อที่2นะคะจงแก้สมการ x ลบ4ทั้งหมดหารด้วย5เท่ากับ5เราจะทำยังไงมาดูกันนะคะวิธีทำขั้นตอนที่1เนะ่ยครูยังไม่ได้เขียนอะไรลงไปเลยนะคะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงครูลอกโจทย์มาเฉยๆเลย 4x ลบ 4, S 4 ทั้งหมดหารด้วย5้าเท่ากับห้าครนี้เราจะย้ายตัวไหนดีนักเรียนพอทราบไปคะเราก็ต้องย้ายเลข5าหาร5ก่อนใช่ไหมคะเพราะว่ามันไม่ติดตัวแปรอะไรหารห้าซึ่งเราจะย้ายเลข5าก่อน5มันทําการหารอยู่ใช่ไหมคะนักเรียนเนี่ยมันหารอยู่แสดงว่าย้ายข้างก็ต้องไปเป็นคูณค่ะ ก็จะได้ตามรูปนี้นะคะถ้าทางซ้ายมือมันหารอยู่ย้ายมาขวามือก็ต้องเป็นคูณซึ่งครูเคยแจ้งไปแล้วถ้าหารอยู่ย้ายข้างเป็นคูณถ้าคูณอยู่ย้ายข้างเป็นหารนัเกเรียนต้องจำหลักตรงนี้ให้ดีๆนะคะต่อมาเราจะย้ายตัวเลขอะไรอีกคะนัเกเรียนซึ่งค่าด้านซ้ายต้องเหลือแค่ x ตัวเดียวแต่ด้านซ้ายเรายังมี4ลบ4อยู่ เราต้องย้ายลบสี่ใช่ไหมคะอ่าก็แสดงว่าเราต้องย้ายลบสนักเรียนเห็นลบสตรงนี้ไหมคะถ้าสี่มันติดลบอยู่แสดงว่าย้ายไปก็ต้องไปเป็นบวกสี่อ่าต้องขอโทษน,นักเรียนนะคะที่ครูไม่ได้ทําวงกลมสีแดงไว้นักเรียนก็ต้องทําได้ใช่ไหมคะต่อมา x เท่ากับยีทำไม x ได้เท่ากับ29 เราะว่า25บวก4เท่ากับ29ค่ะแสดงว่า x ข้อนี้มีค่าเท่ากับ29นะคะดังนั้น x บ4ทั้งหมดหารได้5เท่ากับ5ก็คือ29ค่ะนักเรียนพอทำได้ไหมคะเดี๋ยวครูจะไปตัวอย่างข้อที่3แล้วนะคะตัวอย่างข้อที่3จงแก้สมการ 6x บ1ทั้งหมดหารได้7เท่ากับ5 มาดูวิธีทําค่ะขั้นตอนที่หนึ่งครูก็ยังไม่ได้ทําอะไรเลยลอกโจทย์มาก่อนต่อมาเราก็ต้องนำเจดย้ายข้างก่อนใช่ไหมคะซึ่งเจ็ดเนี่ยย้ายได้ง่ายที่สุดแล้ว7ตัวนี้ที่ครูวงสีแดงมันหารอยู่ใช่ไหมคะนักเรียนหารอยู่ย้ายข้างไปเป็นคูณย้ายะจะได้คูณนะคะก็จะได้ตามนี้ก็จะเป็นคูณเจ็ด สั่งซ้ายมือของเราก็จะเหลือแค่ 6x ลบ1นะคะนักเรียนเท่ากับ5คูณ7อ่าคราน,นี้มาดูนะคะต่อมาเราจะย้ายตัวไหนอีกดีคะเพราะว่าเราจาเป็นต้องสั่งซ้ายต้องเหลือแค่ x แต่คราวนี้มันยังเหลือเลข6กับลบ1ซึ่งเราก็เลือกลบ1ใช่ไหมคะเพราะว่ามันง่ายที่สุดลบ1ย้ายข้างก็ต้องไปเป็นบวกค่ะ ก็จะได้ตามนี้คะ่ะนักเรียนต่อมาด้านซ้ายมือนักเรียนเห็นไหมคะ 6x ซึ่งด้านซ้ายมือเราจะหาค่าตัวไม่ทราบค่าก็คือ x ใช่ไหมคะแต่มันยังมีติดเลข6อยู่แสดงว่าเลข6เนี่ยเราต้องทําอะไรคะเราก็ต้องย้ายข้างใช่ไหมคะแต่6มันทําอะไรอยู่มันคูณอยู่ใช่ไหมคะ6คูณอยู่ย้ายข้างก็ต้องไปเป็นหารใช่ไหมคะนักเรียนอ่าก็จะได้ ตามนี้ใช่ไหมคะหย้ายข้างไปเป็นหารก็แสดงว่า x เท่ากับหเพราะว่าส6ิหกหารหกเท่ากับหกค่ะดังนั้น 6x ลบ1ทั้งหมดหารด้วย7เท่ากับห้าเนี่ยคือหนักเรียนทำได้ไหมคะครูจะสรุปนะคะจะสรุปกับนักเรียนว่าถ้าครูย้ายข้างจากบวกย้ายข้างบวกก็ต้องไปเป็นอะไรนะคะ ก็ต้องไปเป็นลบถ้าครูย้ายข้างลบก็ต้องย้ายไปเป็นบวกใช่ไหมคะถ้าเครื่องหมายติดเป็นคูณอยู่ย้ายข้างก็ต้องเป็นหารถ้ามันหารอยู่ย้ายข้างก็ต้องไปเป็นคูณนักเรียนทําได้ไหมคะหลักการง่ายๆเองซึ่งเราเคยเรียนกันมาแล้วใช่ไหมคะต่อมาทําแบบฝึกหัดครูก็จะให้นักเรียนทําแบบฝึกหัดหน้าที่สาม ทำหมดเลยค่ะทุกข้อข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคำสั่งเราจะให้ทําให้นักเรียนทําเสร็จภายในคาบนี้เลยค่ะซึ่งมันง่ายมากๆนักเรียนค่อยๆทํานะคะค่อยๆย,ย,ย้ายตัวง่ายๆไปทีละตัวก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะเพราะว่ามันจะเกิดการผิดพลาดได้ง่ายมากเลยค่ะสําหรับวันบบนี้เราก็เรียนในคาบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณค่ะ